เจ็ท ณัฐพงศ์ เฮ แพทตี้ พิมพาภรณ์ ภรรยาสาวให้กำเนิดทายาท แข็งแรงปลอดภัยทั้งแม่และลูก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้จัดมากฝีมือ เจ็ท ณัฐพงศ์ หลังภรรยาสาว แพทตี้ พิมพาภรณ์ ให้กำเนิดลูกชายคนแรกในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางความยินดีของทุกคนในครอบครัว งานนี้คุณพ่อก็เก็บความดีใจเอาไว้ไม่ไหว รีบโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตา อวดโฉมความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกชายให้แฟนๆ ได้ร่วมยินดีผ่าน ไอ จี ส่วนตัว โดยเจ็ทได้โพสต์ภาพอวดโฉมลูกชาย น้องอนาคิน ผ่าน ไอ จี พร้อมกับแคปชั่นระบุว่า สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เด็กชายอนาคิน เหมือนประสิทธิเวช รายงานตัวครับผม ซึ่งก็มีเพื่อนๆดารานักแสดง พ่อๆแม่ๆ คนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีให้กับครอบครัวนี้กันอย่างเนืองแน่น